หลักหน่วยบน สูตรที่สี่ จากทั้งหมดโพสต์มาแล้วสามนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่สี่ ให้แค่นี้พอครับ เดี๋ยวบ่นหาว่าเยอะอีก เป็นข้อเสียของการ คอมเมนต์นะครับ บางครั้ง จะลงสูตรดีๆให้แล้วก็จะมาช่วยกันเลือก แต่ หลายๆคนบ่นมาก เวลาให้สูตรเดียวผิดขึ้นมา ก็บ่น ทำให้คนทำนี่เสียใจอย่างมากครับ เพราะฉะนั้นคุณเก่งแล้วคุณเลือกเองไปเลย ถูกใจสูตรไหนก็จัดไปเลยครับ อาจารย์ช่วยเต็มที่แล้วก็ ไม่มีประโยชน์ บ่น ทำให้เสียสุขภาพจิตครับคนคิดคนทำนี่มันยากมากกว่าคนดูอย่างเดียวนะ ดูอย่างเดียวแต่อยากจะถูกทุกสูตรนี่ ชาติหน้าก็ทำไม่ได้ครับ กับการเดาใจกองสลากเลขอนาคตงวดที่หนึ่งห้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่ ออกสองสองหนึ่ง มีดีๆให้ดูกลับไม่ดู งวดที่สองเก้าสามสี่ห้าแปด ออกแปดสี่สาม หลักหน่วยล่าง งวดที่แล้วก็เจ็ดร้อยหนึ่งงวดนั่นก็ไม่รู้มีใคร สนใจหรือเปล่านะ เด่นลงมาตัวเดียวคือเลขหก ออกหนึ่งหก กลับเงียบกริบครับคอมเมนต์ก็ไม่มีบอกว่า น่าสนใจ ต้องการ ก็ไม่มีใครพูด ไม่เป็นไรครับ งวดที่ห้า เก้าสามสี่ห้าแปดออก เจ็ดเจ็ดเก้า เก้าหลักหน่วย งวดที่หกห้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่ ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ งวดที่เจ็ดเจ็ดหนึ่งสองสามหก สามเจ็ดเจ็ด งวดที่แปดห้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่ ออกแปดเก้าสี่ งวดที่เก้าเจ็ดหนึ่งสองสามหก ออกห้าหกสาม มาสาม วันที่สิบ สองหกเจ็ดแปดหนึ่ง ออกหกแปดเจ็ด มาเจ็ด สิบเอ็ด สองหกเจ็ดแปดหนึ่ง สองสองเจ็ด หลักสิบบนงวดที่แล้วก็ผิดนะครับ เจ็ดร้อยงวดเนี่ย คัดกลุ่มผิดมาให้ งวดนี้ใครจะเอาก็คอมเมนต์ ไว้ได้เลยนะครับ ไปคอมเมนต์ในคลิปเก่านะครับ ก็อยากได้กลุ่มใหม่ เจ็ดร้อยงวด แปดครับออกสามแปดแปด สิบสาม ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่ออกสามศูนย์เก้า เก้า สิบสี่ เจ็ดหนึ่งสองสามหกออกสามห้าสอง สองหลักหน่วย สิบห้าเจ็ดหนึ่งสองสามหก ออกสามเก้าสอง สองหลักหน่วย วันที่สิบหกเจ็ดหนึ่งสองสามหก ออกสองสี่หก หกหลักหน่วยนะครับ สิบเจ็ดศูนย์สี่ห้าหกเก้า หกสามสองสี่ วันที่สิบแปดหกศูนย์หนึ่งสองห้า ออกแปดห้าสองสองหลักหน่วย ถูกต้อง วันที่สิบเก้าศูนย์สี่ห้าหกเก้า ออกแปดหกห้า ห้ามาหลักหน่วย ยี่สิบเจ็ดหนึ่งสองสามหก ออกสามห้าหก หกหลักหน่วย วันที่ยี่สิบเอ็ดศูนย์สี่ห้าหกเก้า ออกหกสี่หก หกหลักหน่วย ถูกต้องครับวันที่ยี่สิบสองสี่แปดเก้าศูนย์สาม ออกเก้าเจ็ดแปด แปดหลักหน่วย ยี่สิบสามสองหกเจ็ดแปดหนึ่ง หกเก้าหก มาหก ยี่สิบสี่สองหกเจ็ดแปดหนึ่ง ออกแปดเก้าแปด แปดหลักหน่วย ยี่สิบห้าศูนย์สี่ห้าหกเก้า ออกหนึ่งสี่ห้า ห้าหลักหน่วย ยี่สิบหกสามเจ็ดแปดเก้าสอง ออกสองห้าสอง ยี่สิบเจ็ด เก้าสามสี่ห้าแปด ออกแปดเก้าห้า ถูกต้องนะครับ วันที่ยี่สิบแปด สองหกเจ็ดแปดหนึ่ง ออกเจ็ดศูนย์หก หกหลักหน่วยถูกต้อง ยี่สิบเก้า หกศูนย์หนึ่งสองห้า คือวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้า หน่วยบนสูตรที่สี่ กดติดตามไว้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูล ที่อัพ อัปเดต ต่อเนื่องครับ